การเล่นเปตองถ้าตีแบบนี้ได้ก็สนุกสิครับใบนี้ยกขึ้นมาตีข้ามกันไม่โดนกันนะครับ อีกใบก็ตีออกไปได้ครับเพื่อนๆใบนี้ก็ต้องตีข้ามแก่นให้ได้นะครับตีโดนออกไป เป็นยังไงไม้นี้ลุ้นกันนะครับเปตองเมืองเบตงนะครับใบแรกนี้เป็นของแบแมนนะครับคู่กับผม Whawinwin วางเลยกันไปนะครับ อีกทีมก็พี่น้อยอีกาดำวางเข้ามาโอ้โหเปลี่ยนสวยงาม เลยแก่นไปนิดเดียวครับเพื่อนๆพี่น้อยคู่กับแบมมังนะครับ ใบนี้ผมจะตีแล้วนะครับ ต้องตีข้ามลูกแก่นนั้นให้ได้นะครับไม่งั้นแก่นจะออกครับเพื่อนๆผมเล็งแล้วยกขึ้นมาตีสกิดออกไปได้ครับเพื่อนๆเปลี่ยน พี่น้อยอีกาดำใบที่สองดอบวางเข้ามาโอ้โห หลุดไปทางซ้ายนะครับเพื่อนๆพี่น้อยเดินมาเช็คดูนะครับ ว่าเปลี่ยนหรือเปล่า โอ้ไม่ยอมครับผม ขอวัดเลยนะครับใบนี้สำหรับพี่น้อยอีกาดำ กรณีสูสีนะครับ สงสัยว่าได้ลูกไหนก็วัดได้เลยครับเพื่อนๆ พี่น้อยวัดแล้วครับ ยังไงครับ วัดแล้ว ยังต่ออยู่นะครับแบบนี้เดินกลับเข้าวงมายังไงครับแบบมังครับคู่กับพี่น้อยจะตีครับลูกข้างๆเข้ามาสนาม ต้องเก็บออกไปก่อนนะครับเพื่อนๆเพื่อความปลอดภัย แบบมังเลือกตีครับโอ้โหไม่โดนครับ พี่น้อยขอเข้าแล้วครับใบนี้ดรอปเข้ามาว้าวไม่ถึงซะแล้วครับ ดรอปอยู่เลยครับ แบบมังวางมาใบนี้โอ้โหสวยงามครับเปลี่ยน ทีมของพี่น้อยเหลือแค่ใบสุดท้ายนะครับตีได้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวแต้มก่อนนะครับ ใบนี้เป็นใบที่สองของผมนะครับ ผมเล็ง แล้วก็ ยกขึ้นมาตีโดนออกไปได้ครับเปลี่ยน ใบสุดท้าย ของแบมังวางเข้ามาเอาอีกแล้วครับโอ้โหวางเลยกันไปนิดเดียว ใบนี้ไม่เป็นไรครับเพราะว่าทีอีกทีมหมดแล้ว ผมจะตีโดนลูกกันก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆ แต่ใบนี้ผมเล็งแล้วยกขึ้นมาตีโดนออกไปเพียวๆครับผม รับแล้ว1แต้มในสนามครับ แบบแม่ครับเลือกเข้าครับวางมาครับใบนี้2คะแนนได้ครับ ใบสุดท้ายได้ไหมวางมาแล้วครับตึบ โอ้โห3คะแนนครับเพื่อนๆไม้นี้สนุกสนุกกันเลยนะครับ